สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพอบรรยากาศอันที่สวยงามครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ แต่ไหนนะ <laughs> พอนาฬิกาแป๊บนึงครับ <laughs> เอ่อเก้าโมงครับ เก้าโมงสิบแปดนาทีครับมาพอบรรยากาศเอ่ออันสวยงามของแถวๆอำเภอเวียงสาครับ ตอนนี้ก็ รู้สึกว่า บรรยากาศร่มรื่นดีครับท่านผู้ชม ถนนหนทางก็รู้สึกว่าสะอาดสะอาดครับถนน ถนนบ้านชนบท ของเมืองไทยนะครับท่านผู้ชมถนนที่ ถนนที่ เข้า สวนไร่นาครับคุณผู้ชม <laughs> วันนี้ก็ขออู้เป็นภาษาล้านนาและภาษาไทยกลางนะครับ พูดภาษาเป็นภาษาล้านนาแล้วก็ภาษาไทยกลางครับ ถ้าพูดภาษาไทยล้านนาทั้งหมดเกรงว่า ท่านผู้ชม ที่อยู่ภาคอื่น จะไม่เข้าใจนะครับ <laughs> ตอนนี้เราก็เข้าไปใน เขาเรียกอะไรนะป่า ป่าสวนสักครับป่าสวนสักครับท่านผู้ชม ป่าสวนสักครับพ่อแม่พี่น้องเอ่อตอนนี้เข้าไปแล้วครับ เป็นบรรยากาศที่อันร่มรื่นมากครับ โอ้โห งามมากครับ เขียวไปด้วย เขียวไปด้วย เอ่อ ต้นข้าวครับ วันนี้วันที่สามสิบเดือนสิงหาครับคุณผู้ชม วันนี้ฝนไม่ตกครับที่จังหวัดน่านภาคเหนือครับไม่ตกครับวันนี้ครับอากาศดีมากครับ ผมก็เดินทางมาสวนยางพาราที่อำเภอเวียงสาครับ เพื่อจะมา ตัดหญ้าครับคุณผู้ชมอ่าเร็วครับดูดูดูถนนหนทางบ้าน บ้านชนบทครับ ของเมืองไทยเราว่าเป็นอย่างไรนะครับก็ถือว่าสมัยนี้ถือว่าสะอาดสะอ้านนะครับ สมัยนี้ก็ถือว่าสะอาดสะอ้านครับท่านผู้ชมที่รัก แทบจะบ่มีถุงพลาสติกเลยนะครับ <laughs> สวยงามมากครับถนนหนทางครับ อ่าผมปรับตั้งกล้องครับ วันนี้ผมเอาเอ่อ ขาตั้งกล้องติดไว้ในรถ ในรถยนต์ครับ ก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชม ถ้าเวลานี้ถ้าเป็นหน้าหนาว หน้าหนาวก็จะเป็นเดือนกันยาเดือนหน้านะครับจะมีหมอกนะครับเวลาประมาณเก้าโมงนะครับ เก้าโมงเช้าหมอกจะเยอะครับคุณผู้ชม เราจะเลี้ยวซ้ายด้านหน้าครับ เพื่อที่จะไป สวนยางของเราครับสวนยางพาราปลูกใหม่ครับ ถนนหนทางตามบ้านนอกบ้านนา ชนบทจังหวัดน่านนะครับก็จะมีต้นไม้เยอะครับต้นไม้ข้างทางเยอะครับ เขียวขจีนะครับท่านผู้ชม โอ้บ้าน บ้านนอกบ้านนาชนบทนี้ บ้านเรือนประชาชนสวยงามมากครับโอ้โหสงสัยว่า บ้านหลังนี้รายได้นี่จะดีนะครับ โอ้โหมีรถมีรถสองคันครับรถยนต์สองคันโอ้โหสุดยอดบ้านสวยมากครับ นะครับเส้นทางเดี๋ยวเราก็คงจะถ่ายทำ ไปถึงสวนยางเราเลยนะครับ คิดว่าคงจะใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบนาทีได้นะครับ ตอนนี้เขาจะเลี้ยวขวาแล้วพ่อแม่พี่น้องที่รักครับ เอาเลี้ยวขวาเพื่อจะ เดินทางไป สวนยางของเราครับ ที่แรกว่าจะแวะบ้านยายก็เลยบอกแวะแต่ครับคงคงจะมาพักที่บ้านยายเลยไม่พักครับคุณผู้ชม เพราะว่าสายแล้วครับเดี๋ยวตอนขากลับตอนเย็นค่อยมาแวะดีกว่าครับ อ่าเราเดินทางไปแล้วครับ คงจะ ไปซื้อน้ำแข็งสักหน่อยครับคุณผู้ชม แวะซื้อน้ำแข็ง ด้านหน้าครับน่าจะเลี้ยวซ้ายครับร้านค้า น้ำแข็งสักห้าบาทครับ เงินห้าบาทแถวบ้านนอกก็มีค่านะครับคุณผู้ชม สามารถซื้อน้ำแข็งได้ครับ <laughs> น้ำแข็งหลอด <laughs> นี่ครับมี มินิมาร์ทครับ มินิมาร์ทโอ้โห บ้านนอกบ้านนามินิมาร์ทใหญ่เหมือนกันครับ เราเราไม่ดับเครื่องครับเพราะเรา โอ้ไปเลยไปซื้อ น้ำแข็งก่อน ไปเลยครับคุณผู้ชมไปแล้วเราซื้อ เครื่องดื่มนมครับแล้วก็สปอนเซอร์น้ำแข็ง เราเดินทางไปแล้วครับ โอ้โหไม่เห็นครับใช้เวลาท่านผู้ชมเท่าไหร่ผมไม่เห็นแล้วครับ แสงเข้าตาครับ วันนี้อากาศ รู้สึกว่าอากาศจะร้อนนะครับคุณผู้ชม ฝนวันนี้คงไม่ตกครับ ที่ภาคเหนือยังไม่ได้ดู กรมอุตุเลยครับ Google เลยว่า ภาคเหนือเป็นอย่างไรบ้างครับวันนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารแล้วครับ วันอังคารสามสิบสิงหา หกห้าครับ ผมจะเลี้ยวด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมครับ ซ้ายมือ จะเป็นเส้นทางเข้าไปออก อบต.ตำบลนาเหลืองครับอำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน ไปแล้วโอ้ย ทางเข้าอบต.นี่ ชันมากครับ เป็นดอยครับคุณผู้ชมเป็นดอย เร่งเครื่องนิดหน่อย ดูท้องฟ้าครับเป็นสีฟ้าสีครามนะครับ วันนี้ ไม่มีฝนก็ดีอย่างครับเพราะว่าผมจะได้ทำงานตัดหญ้าจะได้สบายครับ ถ้าฝนตกเดี๋ยวผมตัดหญ้าลำบากมากครับเพราะว่าเศษหินเศษทรายเข้าตาผมครับ ถ้าตัดใบมีดก็เป็นเหล็กก็ไม่เป็นไรครับถ้ามัน ตัดสายเอ็นพลาสติกนี่โอ้โหคุณผู้ชม เขาตีขึ้นหน้าแล้วครับนี่ทางทางแบบนี้ครับ ทางเป็นลูกรัง ลูกรังแบบนี้ไม่ติดลมครับลูกรังเป็นลูกรังเกรดเอครับ นี่เราเข้าป่าแล้วครับ แถวฝากซ้ายขวาของท่านผู้ชมก็จะเป็นป่าของชุมชนครับเนื้อที่ก็ประมาณสักห้าร้อยไร่ครับ อยู่บนภูเขาครับคุณผู้ชม ณเวลานี้ คุณผู้ชมยังไม่ได้ดู คลิปวิดีโอหรอกครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นผมกลับบ้านครับผมจะ ส่งคลิปให้คุณผู้ชมได้รับชมครับเพราะว่า อยู่ในป่านี่ Wi-Fi โทรศัพท์นี้ใช้ไม่ได้ครับเพราะว่า Wi-Fi มันไม่แรงดีครับ ต้องไปใช้ Wi-Fi ที่บ้านครับ เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เพราะว่ากลัวรถสวนมา โอ้ นี่ครับ ก็จะเป็นต้นยางพาราแล้วครับ ของญาติๆของผมนี่แหละครับ ญาติของทางภรรยาครับคุณผู้ชม อ่าใกล้จะถึงสวนผมแล้วครับ อีกหน่อยบรรยากาศร่มๆแบบโล่งๆแบบนี้จะไม่ได้เห็นแล้วครับอีกสิบปีข้างหน้านะครับไปถึงสิบปีมาครับประมาณห้าปีข้างหน้าก็ไม่ได้เห็นแบบนี้แล้วครับเพราะว่า ต้นยางเขาโตแล้วจะ ใบเขาจะมืดตึ๊บแล้วครับคุณผู้ชม นี่ตอนนี้ยัง ยางยังเล็กอยู่ครับนี่กระท่อมผมอยู่นี่ครับเอาเข้าไปในกระท่อมผมเลย เข้าไปเลยคิดว่าคงจะ ทำยังไงดีอ่ะ เอาไปจอดไว้ใต้ต้น ต้นไม้เนาะฮะโอ้พอดีลมพอดีครับเอาเอาเอางี้ก็ได้เอานี้ก่อนเอานี้ก่อน เอาตรงนี้ก่อนอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยๆย้ายรถเอาครับ เดี๋ยวผมคงจะไปล่ำลาคุณผู้ชม แล้วนะครับเวลานี้เดี๋ยวผมจะคงจะ ไป เอายังไงดี คุณผู้ชมจะดูผมขนของเลย <laughs> ดูก็ได้นะว่าผมใช้ชีวิตแบบไหนเนาะเอาเอาปิดปิดเครื่องก่อนเอาดูได้ดูได้ได้ เดี๋ยวผมกลับ กลับหน้ากล้องแป๊บหนึ่งครับ กลับยังไงดี คุณผู้ชมเราออกจากบ้านมาก็ประมาณสัก แปดโมงครึ่งครับเรามาถึงที่สวนก็ประมาณเก้าโมงสามสิบสี่นาทีก็ถือว่าไวนะครับ เราใช้เวลาเดินทางประมาณ ครึ่งชั่วโมงครับจากใน จากในเมืองเฮ้ยไม่ใช่เนาะ แปดออกมาแปดโมงครึ่งก็หนึ่งชั่วโมงครับหนึ่งชั่วโมงเออใช่สิ เรา มา ขนของกันเลยครับ นี่ครับ เอาเอาสุนัขมาด้วยครับชื่อ ชื่อกีตาร์ครับกีตาร์ที่ดีนะครับกีตาร์อ่าชื่อกีตาร์ เอากีตาร์มานี่ก่อน ลงไปก่อน เดี๋ยวผมคงจะปล่อยเขาให้ ไปขี้ไปเยี่ยวกันครับ <laughs> เอาไปยี่ไปขี้ไปเยี่ยวไปเดี๋ยวกลับมาหาพ่อ วันนี้เอา ข้าวเหนียวมาด้วยครับ <coughs> โอ้ อันนี้ข้างในก็จะเป็นน้ำดื่มครับคุณผู้ชม จะเป็นพวกเอ่อ เนี่ยแวะซื้อพวก พวกนมครับแล้วก็สปอนเซอร์ <laughs> แล้วก็ได้ น้ำแข็งมาครับ <laughs> ใส่ไว้ เดี๋ยวเราก็พร้อมจะทำงานได้แล้วครับ วันนี้เรามาถึงเช้าครับ กว่าจะเริ่มงานได้ก็ประมาณ สักสิบสิบโมงสิบโมงเช้าครับ กว่าจะเริ่มงานได้ก็ประมาณสิบโมงเช้าครับคุณผู้ชม อ้าวไว้ตรงนี้ครับ ตอนลงเราก็ขนลงครับ ตอนขึ้นก็ขนขนขึ้นเหมือนกันครับคุณผู้ชม <laughs> เออ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันตัดหญ้าครับ อันนี้ก็ เป็นไหนึ่งนึ่งข้าวครับ เดี๋ยวเราจะ เวลาเรากินข้าวเราจะอุ่นกับข้าวด้วยครับ อ้าวเจ้าตัวคงไปขี้ไปเยี่ยวหมดแล้วครับ ให้ ให้เฝ้ากระท่อมครับ เวลาเราทำงานอยู่ไกลนู้นครับท่านผู้ชม ประมาณ เนื้อที่สิบไร่ก็ประมาณนู้นครับ ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับแปดร้อยเมตรนู่นนะครับ เอาไว้ตรงนี้นะครับ บ่หันบ่มาเตอร์ รอสักกำมากา เออเออเออ เรามาคนเดียวครับ แต่ต้องใช้เครื่องตัดหญ้าสองตัวครับ เผื่อว่าเจ้าตัวนี้มันเสียจะจะใช้เจ้าตัวนั้นได้ครับ แต่บางครั้งมันก็ไม่เสียก็ไม่เป็นไรครับ เรามาสำรองไว้เวลาเข้าป่าแบบนี้เราไม่มีเวลาจะซ่อมครับ ซ่อมได้นะเล็กน้อยแต่ว่าเราไม่มีเครื่องมือที่จะซ่อมแบบ เกรด เอ ครับ ต้องไปอยู่ที่บ้านเราในเมืองเนี่ยซ่อมได้ครับ แต่นี้ต้องซ่อมเล็กน้อยได้ครับ ก็ คงไม่มีอะไรแล้วเนาะ โอ้ โอ้โหเราได้ส้มโอมาสองใบครับสองลูก ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่าไม่รู้ครับเพราะมันหล่นมันหล่นลงต้น หล่นของบ้านเพื่อน ก็คงจะเรียบร้อยเดี๋ยวผมคงจะเอารถไป เก็บไว้ตรงร่มนู้นนะด้านนู้นครับคุณผู้ชม คงจะล่ำลาคุณผู้ชมไว้ตรงนี้แล้วครับ กดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ <laughs> ลิ้นติดลิ้นเนี่ย ก็ ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามผมด้วยเนอร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบาย คงจะใช้เวลาประมาณ ประมาณสักสามสิบนาทีได้ครับท่านผู้ชม <laughs>